สบายดี ยามแลง ลาว <laughs> ทางลาวจุกุจุคน สวัสดี ทางไทยจุกุจุคนยามแลงพี่น้องโอ้ยเว้าก็บ่ถูกค่ำแล้วพี่น้องค่ำแล้วค่ำแล้วค่ำแล้วค่ำคักค่ำแน่เฮ็ดหยังก็บ่ทันเลยจักนาตาลีก็เฮ็ดหยังพี่น้องค่ำเอาค่ำเอาค่ำเอาคิดหยังก็บ่ทันซ้ำก็บ่ว่ากันพี่น้องมันบ่ทันมื้อนี้ก็เอามื้ออื่นบ่ทันมื้ออื่นก็เอามื้อฮื้อพี่น้องบ่ว่ากันยังหลายมื้อหลายเว็นมันพื้นคอนเทนต์นั่นล่ะ <laughs> ค่ำแล้วค่ำคักค่ำแน่คอยทางว่าเพิ่นบ่เธอสิมาบ่มื้อแลงนี่บักโคโลนะมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องสิพาพี่น้องไปกินข้าวไปกินกับไข่โพโล โพโลบักโพโลบักโพโลหั่นแหละกินกับไข่โพโลพี่น้องซื้อมาถ้าเขามาบีบเกใส่นางนึกว่าพอชายพอแม่นจักผู้ใดสิพาพี่น้องไปกินข้าวพี่น้องมื้อนี้สิพากินแต่ข้าวนั่นล่ะมื้อนี้นางนาตาลีค่าอันค่าเวียกค่างานล่ะพี่น้องค่าเบิ่งเบิ่งไพ่เบิ่งดวงนั่นล่ะเขาเจ้ามาหาพวกผู้เฒ่าผู้โอเขาเจ้ามาเบิ่งไพ่เบิ่งดวงก็บ่หลายดอกแล้วแต่ศรัทธานาวาสเขาหั่นล่ะพอได้ป่นได้แจ่วนะพี่น้องบ้านเฮาเมืองเฮาเพิ่นเบิ่งเองเพิ่นก็สิพาไปกินข้าวแล้วพี่น้องค่ำแล้วมืดปืดตาแล้วก็ยังเว้นอยู่ดอกน้อยนึงโอ้ยกล้องโอ้ยสบายดียามมื้อแลงคือเก่าสวัสดีจ้ายามมื้อแลงมาดำได้ข้างเลยนะ <laughs> เน่มึงคิวปันคิวนกเข้าเนาะอ้ายบัดนี้นะตะกี้แต่ก่อนก็มันมีคิวลงมาพิซักนะเก็บเบิดหน้าผากพี่น้องเอ้ยซักคิวถาวรน้ำบ้านน้ำเมืองหมู่ซักแต่โดนละก่อนบ้านก่อนเมืองอันตอนซื้อน่ะก็บ่เห็นว่าสิถ่ายเห็นอยู่ตอนซื้อน่ะพี่น้องซื้อกับข้าวน่ะว่าสิไปถ่ายเอาเห็นหั้นแหละเพราะว่าไปพ้ออันรถเขาเจ้าจอดขวางทางรถหลงๆลืมๆลืมหันลืมนี่อันนี้ข้าวเจ้าพี่น้องข้าวหุงข้าวเปล่าข้าวหุงบ้านเฮาเอิ้นบ้านนาทีเอิ้นข้าวหุงนักกะสิเทสิจานเดียวอ้าวคือแนวบ่เห็นเลยพี่น้องคือขาวองค์ลวกมามื้อนี้บ่ได้พาเข้าป่าเข้าดงบ่ได้พาเข้าหัวเข้าสวนเลยพี่น้องมีแต่กินกับกินเลยกินนอนกินแล้วก็นอน อันอย่าเว้าแฮงหลายกลางเว็นบัดขายกาแฟว่าสิได้เป็นตาได้ตาดีก็นั่งเฝ้าร้านกาแฟหั้นแหละก็ได้อยู่ดอกเทื่อจอกสองจอกนั่นล่ะขายไปขายมาคนพามาเบิ่งดวงนำก็เลยเสียเวลาไปนำพี่น้องก็เลยค่ำมืดไปจักหน่อยทั้งผู้โทรมาทางอันกรุงเทพแน่แล้วก็ทั้งในบ้านเฮาแน่โทรมา อืมโทรมาเบิ่งนำนี่ล่ะ ก็ถ้าผู้ก็ใครแล้วแต่ก็แล้วแต่ผู้คิดเห็นนั่นล่ะ เฮาก็บ่ได้บ่งบอกเอาแล้วแต่ผู้คิดเห็นแล้วแต่ผู้แล้วแต่ผู้สิให้ พอได้ซื้ออันนี้แหละพี่น้อง ก็คำเอาซื่อๆพี่น้องเอ้ยบ่ว่ากันเนาะ อาสัปน้ำหลายแท้บัดนี้ นางก็สิเอาลวดลงได้นี่ อื้อฮือ อ้าว ถ้าง่วงออกลูกตกปูโลด โอ้ย จะว่าพุ่งที่กล้องบ่ล่ะบ่จัก ไข่พะโล้ อันสิสอนให้ฟังอย่าว่าซั่นอย่าว่าซี้เด้อพี่น้องซุผู้ซุคน ซักเอาในนี่แหละ อันกินข้าวเจ้าคือพ่ออัน ไปกรุงเทพใหม่ๆ หาอยู่บ้านเคยกินแต่ข้าวเหนียวพี่น้องพุงข้าวเหนียวพุงใหญ่พุงโล ไปแล้วไปกินข้าวเจ้าจั่งซี้แล้วกินบ่แล้วโอ้ย คิดฮอดบ้านก็บ่แม่นค่อย กินถ้าเราไปกิน เราไปกินอาหารนั่นมันก็มันเฮาก็บ่ลืมบ่เคยเนาะ บ่แซ่บแล้วกินแล้วก็บ่แซ่บ คือเป็นแนวนี้เนาะมันคือมันบ่คือแจ่วปลาแดกเพราะว่าเว้าไปเว้ามานะมันคือบ่คือแกงหน่อไม้เพราะว่า บ่แซ่บแล้วก็เลยบ่อยากแล้ว หิวข้าวแล้วก็เมื่อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเว้าให้ฟังแต่ก่อน อื้อฮือเต็มจานอะหยะพี่น้อง หากซุมื้อนี้บ่ติแล้วกินลวดเลยพี่น้องแซ่บซุมื้อนี้กินได้แล้ว อื้อฮือ ยังอยู่ยังอยู่ มาจกใส่ถุงยางแซ่บแซ่บ แซ่บขนาด อื้อฮือ อืม แซ่บ กินยามมื้อแลงคืออ้าวยามผัดดังกินยามมื้อแลงคือเก่า แซ่บนะ แซ่บกะด้อ เจียวให้พังไปทำงานโรงงานแหวนอยู่อั่นแถวๆกรุงเทพ แถวๆใดวะ แถว แถวกิโลเก้าบ่แถวแถวไหนวะ เที่ยวๆต่อๆไปนั่นล่ะ อยู่ในโรงงานมีจักชั้นว่าหกชั้น โรงงานทำโรงงานแม่น อันไฟมันสดพี่น้อง <laughs> ได้จากหัว ไฟช็อตอัน ไฟลัดวงจรน่ะ มันช็อตในบันไดทางขึ้น แต่มาพากันแล่นขึ้นนั่นเทิงดาดฟ้าพี่น้อง มันบ่จักทางไป ไปไปไปคาประตูเหล็กทางดาดฟ้าน่ะออกก็บ่ได้ <laughs> ออกบ่ได้ เป็นกุญแจส่ำนี้แหละคาซะเลยเพื่อที่หาเห็น อันพวงกุญแจนั่นก็มีตั้งแต่ลูกพี่น้องเป็นปุ้มพวงกุญแจจักจะเอาลูกใดลูกยามาเปิด โอ๊ย หาก็บ่เห็นชั้นไปทั่วบ่รู้ว่า บัดนี้ บัดนี้หัวหน้ามาเพิ่นเลย หัวหน้าอยู่ในหั้นแหละ เพิ่นละไปไปสอบแล้วก็เซา เพิ่นเป็นเดะ ก็อยากหัว เว้าพื้นให้ฟัง อันพี่น้องเคยเจอ เคยเจอคือนาตาลีบ่พี่น้อง นั่งรถทัวร์ทางไกลนี่ รถทัวร์มันนั่น ตีนมันระเบิด มันระเบิดหรือหยังมันก็บ่รู้ เราบ่จักรู้ อะ รู้แต่ว่า มันเสียหลัก มันเสียหลักแล้วนะ เออ มันนั่น มันดังตั้มนะพี่น้อง ควันกุ้มขิวขึ้นเลย อานาตาลีนั่งอยู่รถทัวร์สองชั้นนะชั้นเทิงพู้นเลย <coughs> ค่ารถทัวร์แพงๆมันแปดร้อยกว่าบาท แปดร้อยหรือเก้าร้อย <coughs> แปดร้อยช่วงนะ นั่งอยู่หมกเนาะ นางก็นั่งอยู่หน้าเลิศๆเพื่อเพกนั่งอยู่เพอเวอร์อยู่เทิงพู้นเนาะ เลิศๆนั่งไปจักไปฮอดไสน้อ มืดแล้วล่ะ อันมันละตีนมันระเบิดตีนจักตีนนั้นบ่รู้ระเบิด จักหยังระเบิดบ่รู้รู้แต่ว่าดังพี่น้องดังดังดังตึ้มควันมันก็ลูมเข้าในรถน่ะเต็มน้องควันแก๊สหรือควันหยังน่ะลูมมันหันใจก็บ่ออกโอ๊ยจะบ้าๆพากันมาลูมออกจากรถน่ะพี่น้องเอ้ยปั่นโป่งเข้าไปอันรถน่ะก็เซพี่น้องเซเข้าป่าพู้นใดหากแต่ว่าโชเฟอร์น่ะเพิ่นแข็งแรงดี เพิ่นก็ยังมีสมาธิอยู่ รถน่ะก็เซเข้าป่าพู้นก็บ่เป็นหยังดอก จักมาพากันลง จักควันยังได้ลูมขึ้นเทิงในรถน่ะคิวคิวหายใจก็บ่ออกหากก็ปลอดภัยเบิดซุคนบ่เป็นหยัง เว้าสู่ฟังพี่น้องเว้าพื้นสู่ฟังเพราะว่าเพราะไว้มันเงียบหั้นนะเพราะนางอั่นเว้าสู่ฟัง เป็นตาเป็นตาย้าน แสดงว่าทุกคนยังมีบุญอยู่เนาะพี่น้องในรถนะ แตกตึ้มแล้วก็บังคับพวงมาลัยอันอ่าซูเปอร์แล้วก็บังคับพวงมาลัยคนนี้นาตรีนั่งใกล้เพิ่นขับดิ แล้วก็บังคับพวงมาลัยน่ะบึมเขาเขาเขาป่าแหละ แล้วก็คอยลุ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 ยเข้าไป ไกลเติบเพื่อเพิ่นมันสิเบรกได้ ยังดีแต่ประตูน่ะเปิดได้พี่น้องมันนั่นยังดีอยู่รถยังบ่ได้เป็นหยัง จะมาญาติจะลงจากรถนั้น ก็ถึกอยู่ ได้ ว่าให้ฟังเนาะว่ากันเนาะ แต่โชเฟอร์เพิ่นก็ ยอมรับว่าเพิ่นดีเพิ่นอัน เก่ง เพิ่นบังคับรถได้พี่น้องรถคันบักใหญ่ สองชั้นพี่น้องมันจักที่นั่งแม่นสี่สิบกว่าที่นั่งบ่ สี่สิบกว่าบ่ สี่สิบห้าสิบพู้นแหล้ว เพิ่นก็เก่งอีหลี อืมฮักกินทางว่าว มื้อนี้บ่ได้หัวพี่น้องเอ้ยเว้าฟ้าวแน่ ฟ้าวแต่เว้นพุ่นล่ะก็เริ่ม เลยเป็นอันคิดหยังบ่ออกเลย อืมอิ่มแล้วนะ โอ้ยอิ่มเลย ออกหวานนิดนึงอันนี้ก็ได้ พอได้ลงจากรถถึงก็มีรถมาต่อเอา ก็โทรให้รถรถคันอื่นมาเอาอยู่กลางทาง อยู่ป่าได้มืดๆได้เพียงมันเป็นป่าเนาะ ลงมานั่นนะ อืมแซ่บขนาด ขออนุญาตเด้อ คลิปนี้แต่ว่านาตาลีเว้าหยังออกไปถ้าว่าผิดพลาดอันใดทั้ง อ่า ภายที่นาตาลีเว้าแล้วก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับเว้าให้ฟังซื่อๆบ่ได้เจตนาบ่ได้ตั้งใจเว้าให้ฟังอะนะ สบายดี สวัสดีจ้าทุกทุกคน ก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้คนทุกที่เบิ่งนาตาลีพี่น้อง กำลังเลิกการเลิกงานบ่คะกำลังฮอดบ้านฮอดห้องทุกผู้ทุกคนพี่น้อง ก็อย่าลืมเบิ่งนาตาลีเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ คอมเมนต์อ่าคอมเมนต์ได้ถามได้พี่น้องเว้าได้หยอกได้คุยได้บ่องบ่คุยพี่น้องถามได้ นอนหลับฝันดีสุผู้สุคนเด้อ